กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านหนองบัวหมู่ที่ 9 ตำบลกระแจะ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ได้จดทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นกับกรมประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรี ในปีพ.ศ. 2562 มีสมาชิกกลุ่มจำนวนทั้งสิ้น 25 คน ซึ่งประธานกลุ่มคือ นางสาววันธนาสุวรรณมณี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัว หมู่ที่ 9 ตำบลกระแจะ ชุมชนบ้านหนองบัว มีอาณาเขตพื้นที่ติดชายทะเล คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการประมงเป็นหลัก ซึ่งในการทำประมงดั้งเดิมของชาวบ้านนั้น มักจะจับสัตว์น้ำได้น้อย ส่งผลให้มีรายได้น้อยตามไปด้วย ชาวบ้านในชุมชนจึงได้มีความคิดริเริ่มในการรวมกลุ่ม โดยเริ่มทดลองการนำปูไข่มาฟัก เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำให้มากยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ผลงานเด่นของกลุ่มได้แก่ กลุ่มการทำธนาคารปูม้า เป็นกิจกรรมแรกที่กลุ่มได้ดำเนินการและเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เริ่มต้นจากการเพาะพันธุ์ลูกปูม้าและปล่อยคืนสู่ทะเล ต่อมาได้มีการขยายพันธุ์ไข่สัตว์น้ำชนิดอื่นๆเพิ่มเติม อาทิเช่น ไข่หมึก ไข่หอยโข่ง กั้งกระดานไข่ ปูทะเล โดยได้นำมาเพาะพันธุ์ที่ธนาคารปู จนสำเร็จแล้วปล่อยคืนสู่ทะเล กิจกรรมการปลูกป่าชายเลน เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย แหล่งหลบภัย แหล่งอาหาร และขยายพันธุ์ให้กับสัตว์น้ำวัยละอ่อนในพื้นที่ รวมถึงลูกปู ลูกหมึก ลูกกั้ง ลูกหอยโข่ง ที่กลุ่มได้เพาะขยายพันธุ์ ซึ่งในปัจจุบันคนในชุมชนมีการจับปูดำปูแสมขาย สามารถสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ กิจกรรมการวางซัง เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากกลุ่มธนาคารปู ทางกลุ่มมีความต้องการสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำในทะเล รวมถึงลูกปู ลูกหมึก ลูกกั้ง ที่กลุ่มได้เพาะพันธุ์แล้วปล่อยไป ได้เข้าไปหลบภัย อาศัยหากิน และเพื่อเพิ่มระบบนิเวศให้กับสัตว์น้ำในทะเลระดับกลาง และระดับผิวน้ำ ได้เข้ามาอยู่อาศัยหากินและขยายพันธุ์ นอกจากนี้ยังช่วยให้ชาวประมงในกลุ่ม มีสัตว์น้ำให้จับขายได้หลายชนิดขึ้น แผนงานกิจกรรมของกลุ่มในอนาคต การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าชุมชน นอกจากเรื่องการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรแล้ว ทางกลุ่มยังได้ให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย ทางกลุ่มจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาต่อยอดทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า สามารถสร้างรายได้เพิ่มและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชน โดยสมาชิกกลุ่มได้เริ่มมีการพัฒนาทักษะความรู้ เรื่องการแปรรูปสินค้าจากกรมประมง และหน่วยงานต่างๆ ที่มาให้การส่งเสริมสนับสนุน เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง สามารถดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน การพัฒนาสร้างศูนย์การเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้ครอบคลุมครบวงจร เพื่อเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ ต่อยอดการพัฒนาเรื่องอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านหนองบัวยังได้ให้ความสำคัญในกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์และการอนุรักษ์ ซึ่งได้ส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่ม คนในชุมชน รวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ ร่วมทำกิจกรรมโครงการจิตอาสาต่างๆ เช่น การสร้างฝายชะลอน้ำชุมชน การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำใบละอ่อน การปลูกป่าชุมชน ปลูกป่าชายเลน ปลูกหญ้าทะเล กิจกรรมคัดแยกและบริหารจัดการขยะ รวมถึงการบรรยายถ่ายทอดความรู้เรื่องการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และการเพาะพันธุ์ปูม้า ผลงานที่เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ ธนาคารปูม้าบ้านหนองบัว ถือเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ที่มีประชากร หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา ได้เข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่ รวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการในงานสำคัญต่างๆ ของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าบ้านหนองบัว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าชุมชน ประจำปี 2564 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ